เรื่องเล่าการเดินทางของฟ้าใสตอน2ความเดิม ฟ้าใสสาวน้อยผู้ชำนาญการหาหอยมุกได้รู้ความจริงว่าตนเองไม่ใช่บุตรแท้ๆของเทียนและบุหงา เธอมีน้องชายชื่อเจ้าฟู่ ฟ้าใสมีความคิดอยู่ในใจที่ต้องการออกตามหาความจริงเกี่ยวกับตนเองว่าเป็นใครมาจากไหน ระหว่างกลับจากหาหอยมุก ฟ้าใสกับเจ้าฟู่ได้แวะดูเรือสินค้าโบราณที่ผ่านเข้ามาในชุมชนเมืองพะงามที่เธออาศัยอยู่ พวกเธอเจอชายชราที่รู้จักจี้ทับทิมสีชมพูของฟ้าใส ชายชราได้เล่าถึงเมืองที่เขาเคยได้เห็นผู้ครอบครองจี้ทับทิมสีชมพูนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันต่อไปค่ะ ฟ้าใสกับเจ้าฟู่ตาโตด้วยความตื่นเต้น เจ้าฟู่รีบถามต่อ แล้วเมืองนั้นอยู่ที่ไหนล่ะท่านลุง เราไปถึงที่นั่นได้ไหม ชายชราเงยหน้ามองท้องฟ้าและตอบด้วยเสียงเรียบ หากพวกเจ้าอยากไปก็ต้องเดินทางโดยเรือสินค้าโบราณลำใหญ่ ต้องอาศัยเรือที่เดินทางข้ามทะเลไปทางฝั่งตะวันตก ห่างออกไปแรมหลายปี เมืองนั้นถูกซ่อนอยู่กลางหุบเขาที่ห่างไกล คนที่จะไปถึงที่นั่นได้ต้องผ่านแม่น้ำกว้างใหญ่และภูเขาสูง ฟ้าใสฟังแล้วรู้สึกใจเต้นแรง เธอมองจี้ทับทิมสีชมพูที่ห้อยอยู่บนคอและเริ่มคิดถึงเรื่องราวของตัวเองที่ยังไม่เคยมีใครเล่าให้ฟัง ท่านลุงรู้จักเมืองนี้ดีขนาดนั้น ท่านลุงเคยไปที่นั่นใช่ไหมจ๊ะ ชายชรายิ้มและพยักหน้า ข้าเคยไปที่นั่นเมื่อนานมาแล้ว เมืองนั้นมีปราสาทใหญ่สลักด้วยหินและแกะสลักลวดลายสวยงาม เต็มไปด้วยอักขระโบราณที่เล่าความลับของราชวงศ์โบราณ ข้าเคยเห็นจี้ทับทิมสีชมพูแบบเดียวกับของเจ้า แต่จำได้เพียงลางๆว่ามันเกี่ยวกับตระกูลเก่าแก่ที่หายสาบสูญไปแล้ว ฟ้าใสกับเจ้าฟู่มองหน้ากันด้วยความตื่นเต้นและสงสัย พวกเขาเริ่มคิดว่าจี้ที่ฟ้าใสมีอยู่อาจมีความสำคัญมากกว่าที่คิด ฟ้าใสพูดเบาๆ ราวกับตั้งคำถามกับตัวเอง บางทีนี่อาจเป็นกุญแจสำคัญของอดีตข้าก็ได้ ชายชรายิ้มอีกครั้ง หากพวกเจ้าต้องการเดินทางไป ข้าจะช่วยแนะนำกับเรือสินค้าโบราณที่ข้ามาให้ พวกเจ้าจะได้เจอเส้นทางที่นำไปสู่นครเมคูลา และอาจพบกับคำตอบที่พวกเจ้าต้องการอยู่ คำพูดของชายชราทำให้ฟ้าใสและเจ้าฟู่มองด้วยแววตาที่เป็นประกาย พวกเขาต่างรู้สึกว่าเส้นทางข้างหน้าอาจจะยากลำบาก แต่การผจญภัยเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับจี้ทับทิมสีชมพูอันลึกลับ นั้นเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวใจของพวกเขาแล้ว ฟ้าใสกับเจ้าฟู่เดินกลับมาที่บ้านด้วยความตื่นเต้น มือทั้งสองกำแน่นกับเหรียญทองและกำไลเงินที่เพิ่งได้มาจากพ่อค้า เจ้าฟู่วิ่งล่วงหน้าขึ้นบ้าน พร้อมตะโกนเสียงดังจนทำให้แม่ ที่กำลังจัดข้าวของอยู่สะดุ้ง แม่แม่ พวกเราขอ ข้าวมื้อนี้สุดพิเศษหน่อยสิ ข้าหิวจนท้องร้องเหมือนเจ้าเข้มแล้ว แม่บุหงา หญิงผู้มีรอยยิ้มอ่อนโยนและสายตาอบอุ่นหัวเราะขบขัน เจ้าฟู่ เสียงดังจนปลาที่ทะเลตกใจไปหมดแล้วมั้งนี่ เอาเถอะเอาเถอะ วันนี้จะทำกับข้าวอร่อยๆให้พวกเจ้าเอง ฟ้าใสหัวเราะเสียงใส แม่ พวกข้าขายไข่มุกได้2เหรียญทองกับกำไลเงิน2อันเลยนะ เจ้าฟู่เจรจาสนุกจนพ่อค้าหัวเราะท้องแข็งไปเลย แม่บุหงาหัวเราะอีกครั้ง แล้วมองไปที่เจ้าฟู่ที่กำลังทำหน้าภูมิใจ งั้นข้าจะทำแกงส้ม กุ้งใส่มะละกอกับปลาทอดกระเทียมเจียว และไม่ลืมข้าวเหนียวเปียกราดกะทิที่พวกเจ้าชอบด้วย เจ้าฟู่กระโดดโลดเต้น เย่ แกงส้มกุ้งใส่มะละกอ ข้าขอเยอะๆนะแม่ บุหงาหัวเราะพร้อมหันไปหยิบหม้อและวัตถุดิบ เธอเริ่มปอกมะละกออย่าง มะละกอถูกหั่นเป็นชิ้นบางๆ และกลิ่นหอมของกระเทียมที่ถูกเจียวจนกรอบในกระทะก็เริ่มฟุ้งออกมา แม่บุหงาก็ตักกุ้งสดใส่ลงไปในหม้อน้ำแกง กลิ่นของแกงส้มเริ่มฟุ้งเต็มบ้าน ฟ้าใสกับเจ้าฟู่มองแม่ทำอาหารด้วยแววตาวาววับ เจ้าฟู่เอียงคอแล้วพูดขึ้นมา แม่แม่ ข้าวเหนียวเปียกราดกะทิของข้าล่ะ ข้าอยากได้ข้าวเหนียวแน่นๆราดด้วยน้ำกะทิที่ให้ชุ่มๆแบบที่ข้าชอบ แม่บุหงาทำเอา โมโห เอามือเท้าสะเอวแกล้งดุ แน่ เจ้าไม่รอกินข้าวแกงก่อนเลยเหรอ นี่เจ้ามองขนมตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยนะ ฟ้าใสหัวเราะพลางแหย่เจ้าฟู่ ข้าวเหนียวหวานก็รอหน่อยเถอะ เดี๋ยวกินข้าวจนท้องตึงแล้วค่อยกิน ในไม่ช้าแกงส้มกุ้งร้อนๆ สีจัดจ้านก็ถูกตักใส่ชาม โต๊ะไม้ที่มีร่องรอยการใช้งานมายาวนานถูกจัด เต็มไปด้วยแกงส้มกุ้งใส่มะละกอสีสวย ปลาทอดกรอบพร้อมกระเทียมเจียวกรุบกรอบ และข้าวหอมกรุ่น เจ้าฟู่จ้องมองอาหารตรงหน้าอย่างตื่นเต้น ฟ้าใสตักแกงส้มใส่จานอย่างรวดเร็ว เอาละกินได้ แม่บุหงา กล่าวพร้อมยิ้ม ทั้งสามนั่งล้อมวงกินข้าว ท่ามกลางเสียงหัวเราะและการแย่งกันตักกับข้าว เจ้าฟู่กินแกงส้มจนต้องเช็ด น้ำมูกน้ำตาด้วยความเผ็ด และไม่วายจะหัวเราะออกมาด้วยความสุข แม่แกงส้มวันนี้เผ็ดดีจริงๆ แม่บุหงามองลูกทั้งสองด้วยสายตาที่อิ่มเอม กินเยอะๆนะลูก พวกเจ้าหาไข่มุกมาได้ขนาดนี้ต้องได้กินของดีๆ ขณะที่เสียงหัวเราะของฟ้าใสและเจ้าฟู่ดังก้องในบ้าน ก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นที่หน้าบ้าน ประตูไม้เปิดพร้อมกับเสียงทักทายของพ่อเทียน บุรุษร่างสูงใหญ่ ผิวเข้มจากการกำแดดและลมทะเลอย่างยาวนาน ใบหน้าของเขาประดับด้วยหนวดเคราหนา และรอยยิ้มที่อบอุ่น ดวงตาสีเข้มฉายแววเหน็ดเหนื่อยแต่ก็เปี่ยมไปด้วยความรัก อ้าว ทั้งสองมีความสุขอะไรกันนักกันหนา เสียงดังไปถึงทะเลนู่น พ่อเทียนพูดพร้อมหัวเราะเสียงทุ้ม พ่อพ่อกลับมาแล้ว เจ้าฟูตะโกนด้วยความดีใจ รีบวิ่งเข้าไปกอดพ่อเทียนด้วยท่าทางที่ตื่นเต้น เกือบจะทำตะกร้าที่พ่อหอบกลับมาหล่นลงพื้น ดูเจ้าสิทะเล้นจริงๆ พ่อเทียนหัวเราะเบาๆ ก่อนยื่นมือมาลูบหัวเจ้าฟูฟ้าใสยิ้มอย่างมีความสุข พ่อวันนี้เราขายไข่มุกได้กำไรมาก แม่เลยทำแกงส้มกุ้งกับปลาทอดให้เรากิน มากินด้วยกันเถอะ พ่อเลิกคิ้วด้วยความยินดี โอ้ วันนี้มีมื้อพิเศษหรือ อย่างนั้นข้าขอกินแกงส้มฝีมือแม่ บุหงาก่อนเลย แม่บุหงายิ้มอย่างปลื้มปิ่ม นั่งลงเถอะพ่อเทียน เดี๋ยวข้าจะตักแกงให้ เธอตักแกงส้ม กุ้ง สีสดลงในชามข้าว พร้อมส่งให้พ่อเทียน พ่อเทียนนั่งลงพร้อมรับชามแกงมาด้วยความยินดี เขาตักแกงเข้าปากคำใหญ่ โอ้โห ฝีมือแม่บุหงานี่ไม่เคยเปลี่ยน เผ็ดร้อนถูกใจจริงๆ เขาหัวเราะเบาๆ พลางซับเหงื่อที่หน้าผาก เจ้าฟู่หัวเราะตามพร้อมตักแกงส้มเข้าปากอีกรอบ พ่อ ข้าบอกแล้ว วันนี้แม่ทำอร่อยที่สุด อืม ข้าเชื่อแล้ว พ่อเทียนพูดพลางมองไปรอบโต๊ะบรรยากาศของครอบครัวที่ล้อมวงกินข้าวเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะ ข้าวปลาอาหารที่ถูกแบ่งปันด้วยมือที่เหนื่อยล้าจากการทำงานหนักกลับทำให้หัวใจของทุกคนในครอบครัวรู้สึกอิ่มเอม เอาละทุกคนกินเยอะๆนะ พรุ่งนี้พวกเราออกไปหาปลาหาไข่มุกกันอีก พ่อเทียนพูดพร้อมเสียงหัวเราะที่ก้องกังวาน ฟ้าใสและเจ้าฟู่ตื่นแต่เช้าตรู่ ตะกร้าหวายที่ใช้หาหอยมุกถูกเตรียมพร้อม วงล้อของแสงอาทิตย์แรกที่สาดส่องผิวน้ำทะเลสีฟ้าครามทำให้พื้นน้ำระยิบระยับเป็นประกายงดงาม พี่น้องทั้งสองเดินเคียงบ่ากันไปยังชายฝั่ง ฟ้าใสหยิบกิ่งไม้เล็กๆเพื่อเขี่ยทรายหาเปลือกหอย ส่วนเจ้าฟู่หันหน้าขึ้นไปสูดลมทะเลอย่างเต็มปอดพร้อมกระโดดโลดเต้นอย่างสนุกสนาน เจ้าฟู่วันนี้เราจะเจอหอยมุกใหญ่กว่าที่เคยเจอหรือเปล่านะ ฟ้าใสถามพร้อมยิ้มแย้ม ข้าขอให้เจอหอยมุกที่ใหญ่เท่าหัวข้าเลย เจ้าฟู่พูดพลางหัวเราะเสียงใส ขณะที่ทั้งสองเดินอยู่ท่ามกลางเสียงคลื่นซัดเบาๆ พลันสายตาของฟ้าใสก็เห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในพุ่มหญ้าใกล้ชายหาด เธอเดินเข้าไปดู และพบกับนกเหยี่ยวตัวหนึ่งที่มีขนสีทองเหลืองอร่าม แต่มันบาดเจ็บ มีบาดแผลที่ปีก และส่งเสียงอ่อนแอออกมา ฟ้าใส นั่นเหยี่ยวไม่ใช่หรือ แต่ดูมันเจ็บอยู่ เจ้าฟู่พูดพลางทำตาโต ใช่ มันบาดเจ็บ ข้าจะดูแลมัน ฟ้าใสตอบด้วยน้ำเสียงตั้งใจ เธอค่อยๆ เอื้อมมือไปอุ้มนกเหยี่ยวตัวนั้นอย่างระมัดระวัง นกตัวนั้นมองเธอด้วยแววตาที่อ่อนแรง แต่มันกลับไม่ขัดขืน ราวกับรู้สึกปลอดภัย ฟ้าใสกับเจ้าฟู่พานกเหยี่ยวกลับไปยังบ้านอย่างระมัดระวัง เมื่อแม่บูหงาเห็นนกเหยี่ยวในมือของฟ้าใส ก็ทำหน้าสงสัย นั่นเจ้าพานกมาจากไหนกันลูก มันบาดเจ็บอยู่หรือ ใช่จ้ะแม่ มันเหมือนถูกบางอย่างทำร้าย ข้าดูแลมันให้ฟื้นตัว แล้วเดี๋ยวจะปล่อยจ้ะแม่ ฟ้าใสตอบ ฟ้าใสกับเจ้าฟู่ใช้เวลาหลายวันในการดูแลนกเหยี่ยวตัวนั้น พวกเขาทำรังเล็กๆจากฟางและไม้ เพื่อให้มันพักตัวอยู่ใกล้บ้าน ฟ้าใสจะหยอดน้ำและป้อนอาหารนกอย่างประณีต ส่วนเจ้าฟู่ก็มักจะพูดคุยกับนกตัวนั้นด้วยเสียงเล็กๆของเขา แม้ว่านกจะไม่ตอบโต้ แต่แววตาของมันเริ่มกลับมีชีวิตชีวา และมันเริ่มส่งเสียงร้องเรียกเบาๆ เหมือนกับเป็นการขอบคุณ ฟ้าใส เจ้าดูนี่สิ มันเริ่มขยับปีกแล้ว เจ้าฟู่ตะโกนอย่างตื่นเต้น เมื่อเห็นนกเหยี่ยวพยายามยืดปีกออกเพื่อฝึกบิน ฟ้าใสยิ้มกว้างเมื่อเห็นความก้าวหน้าของนก เจ้าทำได้ดีมาก เจ้านกตัวน้อย ข้าจะตั้งชื่อให้เจ้าดีไหม เธอถาม พร้อมกับเอียงศีรษะมองนกอย่างตั้งใจ เจ้าฟู่ทำหน้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้ม และพูดออกมาว่า ข้าว่าเราตั้งชื่อให้มันว่าชิคาดีไหม เพราะขนของมันมีสีทองอร่ามสวย ฟ้าใสหัวเราะเบาๆ ดีสิ ชิคา ฟังดูเป็นมิตร และเข้ากับเจ้ามาก ชิคาเอียงหัว มองสองพี่น้องเหมือนจะเข้าใจเสียงเรียกใหม่ พวกเขาหัวเราะมันส่งเสียงร้องเบาๆ และกระพือปีกขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะก้าวย่างออกจากรังชั่วครู่เพื่อฝึกบินอีกครั้ง เจ้าฟู่หัวเราะอย่างยินดี ดูสิฟ้าใส ชิคาคงชอบชื่อนี้ เมื่อเวลาผ่านไป ชิคาเริ่มบินได้ไกลขึ้นและแข็งแรง จนสามารถบินขึ้นไปบนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆบ้าน ฟ้าใสมองนกเหยี่ยวตัวนั้นด้วยความภาคภูมิใจและรู้สึกถึงความผูกพันลึกซึ้ง เธอเอื้อมมือแตะจี้ทับทิมสีชมพูที่ห้อยคอเธออยู่ และความรู้สึกมั่นใจในเส้นทางที่กำลังจะไปค้นหาความลับของตนเองก็ยิ่งชัดเจนขึ้น เจ้าฟู่ พรุ่งนี้ข้าจะไปบอกพ่อกับแม่เรื่องการเดินทางของข้า ข้าอยากให้เจ้าช่วยดูแลชิคาแทนข้าในระหว่างที่ข้าไม่อยู่ ได้ไหม ฟ้าใสพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เจ้าฟู่ยิ้ม แม้จะมีแววตาเศร้าเล็กน้อยในดวงตา ข้าอยากไปกับพี่นะ ฟ้าใส แต่ถ้าเจ้าต้องการให้ข้าดูแลชิคา ข้าจะทำให้ดีที่สุด เจ้าไปค้นหาคำตอบของเจ้าเถอะ แล้วรีบกลับมานะ ฟ้าใสกอดน้องชายด้วยความรัก ท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่เริ่มคล้อยลง เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่การที่เธอมีครอบครัวที่รักเธออย่างแท้จริง ทำให้เธอมีพลังที่จะเผชิญกับทุกอย่าง และชิคาก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและการเริ่มต้นครั้งใหม่ของเธอ เช้าวันถัดมา ท้องฟ้าสีครามสดใสและมีลมทะเลพัดเบาๆ กลิ่นของน้ำเค็ม และเสียงคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งเป็นสักขีพยานในการตัดสินใจครั้งสำคัญของฟ้าใส เธอเดินเข้าไปหาพ่อแม่ ที่นั่งอยู่ใต้ร่มไม้หน้าบ้าน เจ้าฟู่และเจ้าเข้มก็นั่งอยู่ใกล้ๆ โดยชิคาเกาะอยู่บนกิ่งไม้ที่ยื่นออกมาจากต้นไม้ใหญ่ ฟ้าใสก้าวเข้ามาและย่อตัวลงตรงหน้าพ่อและแม่ น้ำเสียงของเธอหนักแน่นและเต็มไปด้วยความกล้าหาญ พ่อ แม่ ข้ามีเรื่องจะบอก ข้ารู้สึกว่าข้าถึงเวลาจะต้องออกเดินทางไปหาความจริงเกี่ยวกับที่มาของข้าแล้ว ข้ารู้สึกว่าจี้ทับทิมสีชมพูนี้อาจพาข้าไปพบคำตอบ พ่อเทียนพยักหน้าช้าๆ ดวงตาของเขามีแววเศร้าแต่ก็เข้าใจ ลูกของข้า หากเจ้ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เจ้าทำแล้วสบายใจ ข้าก็จะไม่ห้าม แต่ข้าขออย่างเดียว ขอให้เจ้าพาเจ้าฟู่ไปด้วย เจ้าทั้งสองจะได้ดูแลกัน และเป็นกำลังใจให้กัน แม่บุหงาเข้ามาประคองมือฟ้าใส และพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นไหวเล็กน้อย แม่อยากให้ลูกทั้งสองรู้ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ความรักของพ่อและแม่จะตามเจ้าไปอยู่เสมอ เจ้าฟู่ก็จะเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับการเดินทางครั้งนี้ เจ้าฟู่ยืนอยู่ข้างๆ ฟ้าใสมีแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้นและกล้าหาญ ข้าไม่คิดว่าข้าจะได้ไปด้วย ข้าดีใจมากพี่ฟ้าใส ข้าจะช่วยเจ้าหาคำตอบ ข้าขอพาชิคาไปด้วย จะได้ช่วยระวังภัยให้เรา ฟ้าใสยิ้มทั้งน้ำตา เธอโผเข้ากอดพ่อเทียนและแม่บุหงา ความอบอุ่นจากอ้อมกอดนั้นทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย แม้การเดินทางครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ข้าสัญญาว่าจะดูแลเจ้าฟู่ให้ดีที่สุด และเราจะกลับมาพร้อมคำตอบ ฟ้าใสพูดเบาแต่มั่นคง พ่อเทียนลูบหัว เด็กทั้งสองด้วยรอยยิ้มที่ซ่อนน้ำตา เจ้าทั้งสองจงเดินทางอย่างระมัดระวัง และข้าขอให้โชคดีตามเจ้าไป ชิคากระพือปีกเบาๆ เหมือนจะรับรู้ถึงบรรยากาศการลาจากมันส่งเสียงร้องดังก้องไปในอากาศ ราวกับให้ทุกคนรู้ว่าเจ้าของมันกำลังจะออกเดินทางสู่การผจญภัยที่ไม่อาจลืม ฟ้าใสและเจ้าฟู่ก้าวออกจากบ้านพร้อมกับชิคาที่โผบินขึ้นไปบนฟ้า ทั้งสองหันกลับมามองบ้านหลังเล็กที่เปี่ยมไปด้วยความรักเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะหันหน้าก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง พร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งที่รอคอยพวกเขาอยู่ในวันข้างหน้า เจ้าฟู่ ชิคา เตรียมพร้อมแล้วนะ ฟ้าใสทวนความเรียบร้อย เราออกเดินทางไปตามหาชายชราคนนั้นกัน ฟ้าใสเรียกน้องชาย และนกเหยี่ยวด้วยความตื่นเต้นขณะใช้สายตาสำรวจความพร้อมของน้องชาย พี่ฟ้าใสข้าพร้อมแล้ว เจ้าฟู่ชูของให้พี่สาวดูสัมภาระผ้าใบโตที่บรรจุไปด้วยเสื้อผ้าและขนมมากมาย แต่พี่ไม่รู้ว่าชายชราท่านนั้นอยู่ที่ไหนเลยนะ ฟ้าใสเริ่มกังวลเล็กน้อย ไม่เป็นไรหรอก พี่ฟ้าใส เราจะไปถามชาวบ้านแถวท่าเรือดู เขาต้องรู้จักท่านแน่ๆ เจ้าฟู่พูดขึ้นอย่างมั่นใจ ทั้งสองเดินทางมาถึงท่าเรือที่คึกคักไปด้วยเรือประมงและเรือสินค้าโบราณ พวกเขาเดินถามชาวประมง แม่ค้าพ่อค้าไปทั่ว แต่ก็ไม่มีใครรู้จักชายชราคนนั้น ทำไมไม่มีคนรู้จักชายชราท่านนี้เลยนะพี่ เจ้าฟู่ถามอย่างผิดหวัง อย่าท้อสิ เจ้าฟู่ เราต้องพยายามต่อไป ฟ้าใสปลอบน้องชาย ขณะที่กำลังจะหมดหวัง ฟ้าใสก็สังเกตเห็นร้านค้าเล็กๆ ร้านหนึ่งที่เป็นร้านขายแจกันโบราณมากมาย เธอตัดสินใจเข้าไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าของร้าน ขอโทษนะจ๊ะ ท่านลุง ทราบไหมว่ามีชายชราคนหนึ่งที่รู้จักเรือสินค้าโบราณ เขามากับเรือลำนั้น เขาชอบสะสมแจกันโบราณด้วย ฟ้าใสถามด้วยความหวัง เจ้าของร้านมองฟ้าใสและเจ้าฟู่ด้วยความสนใจ เรือสินค้าโบราณงั้นเหรอ น่าสนใจ เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะพูดต่อไปว่า ข้าเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเรือสินค้าโบราณมาบ้างนะ ชายชราที่เจ้าพูดถึงอาจเป็นท่านลุงทามานก็ได้ ท่านลุงทามานเหรอจ๊ะ ท่านอยู่ที่ไหนจ๊ะ ฟ้าใสถามด้วยความดีใจ ท่านลุงทามามักจะไปหาเครื่องเคลือบโบราณเก่าๆที่ตลาดนัดริมทะเลทุกเสาร์ เจ้าของร้านตอบ ฟ้าใสและเจ้าฟู่รีบเดินทางตามไปที่ตลาดนัดริมทะเลทันที พวกเขาเดินสำรวจไปรอบๆ จนกระทั่งพบชายชราคนหนึ่งกำลังเลือกซื้อแจกันโบราณ ท่านลุง ท่านลุงทามานใช่ไหมจ๊ะ ฟ้าใสเรียกชายชรา ชายชรามองฟ้าใสและเจ้าฟู่ด้วยความครุ่นคิดและตอบว่า พวกเจ้านั่นเอง ท่านลุงจะพาพวกเราไปกับเรือสินค้าโบราณลำนั้นได้ไหมจ๊ะ ข้าต้องการออกตามค้นหาความจริงเกี่ยวกับจี้ทับทิมสีชมพูและตัวข้า ฟ้าใสกล่าวด้วยความตื่นเต้น ชายชรามองฟ้าใสและเจ้าฟู่ด้วยสายตาที่นุ่มนวล ได้สิ แต่การเดินทางครั้งนี้จะไม่ง่าย พวกเจ้าต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่ง พวกข้าพร้อมเผชิญทุกเหตุการณ์จ้ะท่านลุง ฟ้าใสตอบอย่างมั่นใจ ดีมากเด็กๆทั้งสอง ทามากล่าวด้วยน้ำเสียงยินดี ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็เตรียมตัวให้พร้อม เราจะออกเดินทางกันในคืนนี้ ฟ้าใสและเจ้าฟู่ดีใจจนแทบกระโดดโลดเต้น พวกเขาช่วยกันเตรียมสัมภาระและบอกลาเพื่อนบ้านอย่างอาลัยอาวรณ์ที่ท่าเรือ เมื่อถึงกำหนดพวกเขาขึ้นไปบนเรือสินค้าโบราณลำใหญ่ที่จอดเทียบท่าอยู่ ทามาพาพวกเขาไปชมห้องพักเล็กๆที่เตรียมไว้ให้ ซึ่งตกแต่งอย่างเรียบง่ายแต่สะอาดสะอ้าน ที่นี่จะเป็นบ้านของพวกเราในระหว่างการเดินทาง ทามา กล่าวพร้อมยิ้มให้ ขอบคุณจ้ะท่านลุงทามา ฟ้าใสกล่าวด้วยความซาบซึ้ง แล้วจะให้พวกเราช่วยอะไรท่านลุงได้บ้างไหม เจ้าฟู่ถามขึ้นบ้าง ก็ช่วยงานบนเรือตามแรงกายของพวกเจ้าสิ ทามาตอบ พวกเจ้าอาจจะต้องช่วยทำความสะอาดพวกเครื่องเคลือบโบราณนี้ แจกัน จานชามกระเบื้อง ช่วยพ่อครัวเตรียมอาหาร หรือบางทีอาจจะต้องช่วยดูแลความเรียบร้อยบนเรือด้วยก็ได้ ฟ้าใสและเจ้าฟู่ตื่นเต้นกับงานที่ได้รับมอบหมาย พวกเขาช่วยกันทำงานอย่างแข็งขัน ทำให้ทามารู้สึกพอใจเป็นอย่างยิ่ง ระหว่างเดินทาง ทามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเครื่องเคลือบโบราณให้ฟ้าใสและเจ้าฟู่ฟัง เขาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของเครื่องเคลือบแต่ละชนิด วิธีการทำและความหมายที่ซ่อนอยู่บนลวดลายต่างๆ ฟ้าใสและเจ้าฟู่ฟังด้วยความสนใจ พวกเขาเริ่มหลงใหลในโลกของเครื่องเคลือบโบราณมากขึ้น และทามาพาไปที่จุดเก็บสินค้าของเขาบนเรือโบราณ บรรยากาศการจัดวางเครื่องเคลือบโบราณบนเรือของทามา กล่องไม้ ลังไม้ เต็มไปด้วยเครื่องเคลือบโบราณหลายชนิด เช่น แจกัน ชาม ถ้วย และรูปปั้น เมื่อก้าวเข้าไปในร้าน จะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของไม้เก่าและดินเผา และมีกล่องไม้และฟางป้องกันการกระแทกเมื่อเกิดคลื่นทะเล แจกันโบราณมีทั้งแจกันโบราณจากจีนที่มีลวดลายประณีต แจกันจากญี่ปุ่นที่มีรูปทรงเรียบง่าย และแจกันไทยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถ้วยชามมีทั้งถ้วยชามที่ทำจากดินเผาเคลือบสีต่างๆ และชาม และถ้วยที่ทำจากไม้ รูปปั้นมีทั้งรูปปั้นสัตว์ รูปปั้นเทพเจ้า และรูปปั้นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ เครื่องมือ เครื่องใช้ เครื่องครัว มีทั้งหม้อ หินลับมีด ลุงทามาจ๊ะ เครื่องเคลือบโบราณชิ้นนี้สวยจัง ฟ้าใสชี้ไปที่แจกันโบราณใบหนึ่งที่ตั้งอยู่บนชั้นวางของ ใช่แล้วละ ทามาตอบ แจกันใบนี้ทำมาจากดินเผาที่หาได้เฉพาะในประเทศจีนเท่านั้น ลวดลายบนแจกันก็มีความหมายพิเศษด้วยนะ หมายความว่ายังไงจ๊ะ เจ้าฟู่ถาม ลวดลายนี้เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความสุข ทามาอธิบาย ฟ้าใสและเจ้าฟู่ต่างก็รู้สึกทึ่งถึงความรู้ของทามา ผู้มาใหม่ทั้งสองได้ศึกษาเกี่ยวกับเครื่องเคลือบโบราณด้วยกัน นอกจากการทำงานและการเรียนรู้เรื่องเครื่องเคลือบโบราณแล้ว ฟ้าใสและเจ้าฟู่ยังได้พบกับผู้คนมากมายบนเรือ พวกเขาได้ ทำความรู้จักกับลูกเรือคนอื่นๆ เป็นคนอัธยาศัยดี พวกเขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตบนทะเลให้ฟ้าใสและเจ้าฟู่ฟัง ทำให้ทั้งสองรู้สึกสนุกสนานและตื่นเต้น ค่ำคืนนั้นที่ฟ้าใสและเจ้าฟู่กำลังนั่งมองดูดาวบนดาดฟ้าเรือ ทามาก็เดินเข้ามาหา พวกเจ้าชอบการเดินทางครั้งนี้ไหม ทามาถาม ชอบมากเลยท่านลุง ฟ้าใสตอบ ข้าก็ชอบจ้ะ เจ้าฟู่พูดบ้าง ข้าดีใจที่พวกเจ้าชอบ ทามากล่าวด้วยความเอ็นดู การเดินทางครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์ที่พวกเจ้าจะไม่มีวันลืม เสียงคลื่นกระทบกับตัวเรือดังกึกก้อง ฟ้าใสและเจ้าฟู่มองออกไปยังท้องทะเลกว้างเบื้องหน้า ขณะที่ชิคคานกเหยี่ยวคู่ใจ ของฟ้าใส บินโผวนเวียนอยู่เหนือหัว นี่แหละคือชีวิตบนเรือสินค้าโบราณ ทามากล่าวพลางยิ้ม พวกเจ้าจะได้เห็นโลกกว้างมากขึ้น ข้าตื่นเต้นจังเลยครับ เจ้าฟู่ร้องด้วยความดีใจ ข้าก็เช่นกัน ฟ้าใสตอบก่อนหันไปมองชายหนุ่มรูปร่างที่สูงกำลังเดินเข้ามาใกล้ ทามาหันไปบอกแนะนำ นี่คือมาคุลูกชายข้าเอง เขาจะดูแลพวกเจ้าระหว่างการเดินทาง มาคุมีรูปร่างสูงใหญ่ใบหน้าคมสัน ผมสีดำขลับ ดวงตาคมกริบ และมีรอยยิ้มเจ้าเสน่ห์เล็กน้อย เขาพยักหน้าให้ฟ้าใสและเจ้าฟูเล็กน้อยแล้วเดินผ่านไปโดยไม่พูดอะไร สวัสดีจ้ะ ฟ้าใสทักทาย แต่มาคุกลับไม่สนใจ ขณะที่มาคุเดินผ่าน ฟ้าใสรู้สึกว่าเขากระแทกไหล่ของเธอเบาๆ ทำให้ถุงขนมที่บุหงาเตรียมมาให้ของเธอหล่นลงทะเล เฮ้ย ฟ้าใสร้องเสียงหลง ร้องเสียงหลง เจ้าทำถุงขนมของข้าตกน้ำ มาคุหันกลับมามองด้วยท่าทีที่ไม่สนใจ ก็แค่ถุงขนมห่อเดียวเอง ทำเป็นเรื่องใหญ่ แต่นี่มันของสำคัญที่แม่ข้าเตรียมมาให้ข้ากับน้องนะ ฟ้าใสโวยวาย ถ้าสำคัญจริงก็ควรจะดูแลให้ดีๆสิ มาคุตอบอย่างเย้ยหยัน ฟ้าใสโกรธมาก เธออยากจะตะโกนด่ากลับไป แต่ก็กลัวว่ามาทาจะเสียใจ ได้แต่กั้นน้ำตาไว้ ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ฟ้าใส เจ้าฟู่เข้ามาปลอบโยนพี่สาว เดี๋ยวข้าจะหาขนมมาให้พี่ใหม่ มาทาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็รู้สึกไม่พอใจในท่าทีของลูกชายเป็นอย่างยิ่ง มาคุไปขอโทษน้องสาวเขาเดี๋ยวนี้ มาคุถอนหายใจอย่างไม่เต็มใจ ก่อนเดินกลับเข้ามาหาฟ้าใส ขอโทษ เขาพูดเสียงเบา ไม่ต้องทำมาเป็นขอโทษหรอกนะ ฟ้าใสตอบกลับอย่างแข็งกร้าว เจ้าไม่ได้มีความรู้สึกเสียใจหรอก มาคุทำหน้าไม่พอใจ แต่ก็ไม่โต้แย้งอะไรต่อ ฟ้าใสรู้สึกไม่พอใจกับมาคุเป็นอย่างมาก เธอคิดว่าเขาเป็นคนหยิ่งยโสและไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี